จะเป็นตำทะเล ของทางร้านส้มตำเงินล้าน ใส่พริกลงไป ใส่ผงชูรสลงไป ใส่กระเทียมไปแล้วก็ตำบักพริกมาเลย
เกาเหลา
เกาเหลาทะเล ตำพริกเสร็จใส่ถั่ว ใส่ถั่วเสร็จปาดบักนาวลง แล้วก็ปาดมะเขือลง
เอ้ย
แล้วก็มะเขือเทศลง
ดูหน้าแม่ค้าเลยครับ สวยไหม
หน้าแม่ค้าก็บ่แซ่บ แต่ตำบักหุ่งแซ่บเด้ หน้าแม่ค้านี่ไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่นะ แต่รสชาตินี่แซ่บเวอร์ ยั่วน้ำตาลเรียบร้อยแล้วก็ตักปลาแดกลงมานี่ อันนี้ก็ยั่วซะก่อนเด้อ เขาเอิ้นอีหยังวะ เขาเอิ้นยั่วบ่
ยั่ว ยั่ว
แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องทะเล ใส่กุ้ง ใส่หอยแครง ใส่หมึกกรอบ
อ๋อ คนมาประจำ
แล้วก็ใส่หมึก แล้วก็ใส่ปู ไม่ใส่เส้น อันนี้คือเหลาเล เหลาเล
จานไหน อันยาวบ่
จานสีแดง จานสีแดง โอ้โห มีลูกค้าจีนมาด้วย นี่คือเหลาเลของทางร้านส้มตำเงินล้าน เจ๊สายไก่สด เนี่ย เราตักขึ้น เราต้องสวยงามให้ก่อน อันนี้คือเหลาเล